สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ครบรอบ หนึ่ง เดือนนะครับหรือประมาณ สี่ สัปดาห์นะครับที่ผมได้ใช้งาน Huawei P สี่สิบ Pro เครื่องนี้นะครับผมจึงอยากมาเล่าประสบการณ์การใช้งานในช่วง สี่ สัปดาห์ของผมที่ผ่านมาครับว่าผมนำไปใช้ยังไงนะครับผมโหลดแอปยังไงนะครับผมได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับตลอดจนอยากเล่าความรู้สึกของผมนะครับหลังจากใช้ Huawei P สี่สิบ Pro เครื่องนี้นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก่อนที่จะไปดูเรื่องของการใช้งานนะครับผมขอพูดถึงเรื่องของการซื้อ Huawei P สี่สิบ Pro เครื่องนี้นะครับเครื่องนี้ผมซื้อกับทางศูนย์ truemoveh ครับที่ผมเป็นลูกค้าแบบรายเดือนเดิมอยู่แล้วครับเบอร์นี้ก็ใช้มาเป็น สิบ ปีแล้วนะครับจึงซื้อเครื่องนี้ด้วยโปรโมชั่นลูกค้าเก่านั่นเองครับแล้วก็มีส่วนลดในส่วนของ True Point นะครับที่นำมาเป็นส่วนลดได้อีกด้วยนะครับก็เลยทำให้ผมได้เครื่องนี้มาราคาค่อนข้างที่จะคุ้มด้วยนะครับทีนี้มาดูรูปลักษณ์ภายนอกกันบ้างนะครับตัวที่ผมถืออยู่นี้ครับเราเรียกว่าสีว่า Silver Frost นะครับดูด้านหลังนี้นะครับนะครับ ดูหรูหราทีเดียวนะครับเป็นสีเงินนะครับสะท้อนแสงนะครับ สีเงานะครับแล้วก็วาวด้วยนะครับตัวนี้น้ำหนักไม่มากนะครับจับถนัดมือนะครับทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยจะเห็นว่าใช้พื้นที่ค่อนข้างมากนะครับตัวนี้ครับถ้าใครไม่ค่อยชินนะครับหรือว่าลองไปเห็นเครื่องจริงดูแล้วก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมกล้องมันใช้พื้นที่มากจริงๆนะครับในส่วนนี้เนื่องจากว่าสเปคที่ค่อนข้างที่จะจัดเต็มนะครับในส่วนของการถ่ายภาพทำให้ใช้พื้นที่กล้องค่อนข้างมากนะครับแต่ว่าในการใช้งานของผมเนี่ยผมไม่ได้ใช้เปลือยๆแบบนี้นะครับผมจะใส่เป็นเคสครับซึ่งเป็นเคสที่แถมมากับศูนย์นะครับเป็นเคสลักษณะแบบนี้นะครับเป็น flip นะครับตัวนี้ที่ผมใช้อยู่นะครับ โอเคครับที่มาดูหน้าจอกันสักหน่อยนะครับนะครับหน้าจอตัวนี้นะครับเราเรียกว่า Quad Curve Overflow Display นะครับเป็นหน้าจอแบบโค้งมนนะครับตัวนี้ฮะนะครับแบบเต็มนั่นเองนะครับ หลังจากที่ใช้มาก็ค่อนข้างประทับใจนะครับเนื่องจากว่าเราสามารถดูวิดีโอนะครับหรือว่าใช้งานแอปต่างๆเนี่ยแบบเต็มจอเลยแบบไม่มีขอบนะครับแล้วก็มิตินะครับที่ขอบจอไหมครับจะโค้งๆหน่อยนะครับให้อารมณ์เหมือนกับน้ำล้นนะครับมองค่อนข้างที่จะสบายตานะครับมิติก็ค่อนข้างที่จะ ดีนะครับมิติภาพนะครับค่อนข้างที่จะดีทีเดียวนะครับโอเคครับนี่ในส่วนของตัวจอนะครับต่อมาครับเรามาดูพอร์ตกันบ้างนะครับพอร์ตที่มากับเครื่องนะครับดูด้านบนก่อนนะครับ จะเป็นลักษณะของนะครับไมโครโฟนครับตัวนี้จะเป็นช่องเล็กๆสำหรับไมโครโฟนแล้วก็จะมีลักษณะของอ่าอินฟราเรดนะครับสำหรับใช้เป็น smart application นะครับเหมือนเป็น smart remote นะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใช้ฟีเจอร์ตัวนี้อย่างจริงจังนะครับเดี๋ยวว่าจะหาโอกาสมา review ในภายหลังนะครับโอเคนะครับทีนี้ครับมาดูด้านข้างบ้างครับด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของปุ่มนะครับ สำหรับเปิดหน้าจอนะครับแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงอันนี้แน่นอนนะครับในสมาร์ทโฟนทั่วๆไปมีนะครับแล้วก็ถ้ามาดูด้านล่างตรงนี้ครับก็จะมีพอร์ตอยู่หลายตัวนะครับตัวแรกก็จะเป็นในส่วนของการใส่นะครับซิมการ์ดของเรานั่นเองนะครับแล้วก็เพิ่ม memory ที่เป็น Nano Memory ว่า เอ็น เอ็ม Card นะครับ เพิ่มความจุได้นะครับ อันนี้เป็นช่องสับไมโครโฟนนะครับ ช่วยในการบันทึกวิดีโอนะครับ ต่อมาครับ เป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับ ช่องนี้ครับมีเพียงช่องเดียว ไว้ใช้สำหรับการถ่ายโอนข้อมูลนะครับ ไว้สำหรับเสียบหูฟังนะครับ หรือแม้กระทั่งการชาร์จไฟ ซึ่งระบบตัวนี้นะครับของ Huawei ก็จะเป็นระบบ Super Fast Charge นะครับ สูงสุดได้ สี่สิบ วัตต์เลยนะครับ ทำให้การชาร์จเนี่ยค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวผมขอพูดถึงภายหลังนะครับ เนื่องจากตัวนี้มีพอร์ต ยู เอส บี เพียงพอร์ตเดียวนะครับ ท่านใดต้องการที่จะใช้นะครับสายชาร์จด้วยนะครับ ใช้หูฟังด้วยนะครับ ตรงนี้จะต้องใช้เป็น Audio Adapter นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมมีแล้วนะครับ เป็นของ Ugreen นะครับ ก็ไปดูรีวิวได้นะครับ นี่ผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับ แล้วก็เข้าไปชมได้ว่าผมใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคสุดท้ายครับเป็นลำโพงนะครับอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมแทบไม่ได้ใช้ลำโพงจากตัวเครื่องเลยครับ ผมจะใช้เป็นหูฟังซะมากกว่านะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ส่วนสเปคอื่นๆ ผมขอที่จะไม่พูดเยอะนะครับ เนื่องจากว่าอินฟลูเอนเซอร์ท่านอื่นนะครับได้รีวิวไว้ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับกว่าผมมากทีเดียวนะครับ ก็หาเปิดแล้วก็ย้อนไปดูแล้วกันนะครับ ต่อมาครับเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันสำหรับสมาร์ทโฟน Huawei รุ่นใหม่ๆนะครับก็มีประเด็นได้พูดคุยกันเยอะทีเดียวนะครับ เนื่องจากเครื่องนี้นะครับ Huawei P สี่สิบ Pro หรือว่าเครื่องใหม่ๆตัวนี้ครับจะไม่มีการติดตั้ง Google Mobile Service มาในเครื่องนะครับอันเนื่องจากปัญหากฎหมายการค้าระหว่างประเทศของสหรัฐและจีนนั่นเองนะครับ ดังนั้น Huawei จึงทำการพัฒนาระบบแอปพลิเคชันนะครับและระบบสมาร์ทโฟนของตนเองนะครับที่เรียกว่า Huawei Mobile Service นะครับส่วนแอปพลิเคชันครับจะดาวน์โหลดผ่าน appgallery ตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ซึ่งผมอยากชวนมาดูว่าแอปเนี่ยครับที่มีณตอนนี้นะครับณวันที่บันทึกภาพนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลยนะครับนะครับเบื้องต้นตัวนี้นะครับในส่วนของการเลือกแอปนะครับ เราจะสามารถเลือกได้เป็นหมวดหมู่นะครับ แล้วก็จะมีเป็นแอปใหม่นะครับ เป็นแอปแต่ละหมวดหมู่หรือแม้กระทั่งแอปที่ได้รับความนิยมนะครับ หลักๆนะครับขอเริ่มในส่วนของการเงินกันก่อนนะครับ เนื่องจากว่าส่วนใหญ่ผู้ที่ใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยก็จะนิยมใช้เป็นอ่า mobile banking กันซะส่วนมากนะครับ ตอนนี้ที่มีแล้วเป็นของ K Plus นะครับกสิกรนะครับ เอส ซี บี นะครับกรุงไทยนะครับอ่า MyMo by จี เอส บี นะครับ เค เอ็ม เอ นะครับนี่ของกรุงศรีนะครับ YouChoose นะครับของกรุงศรีเช่นเดียวกันนะครับ ที เอ็ม บี นะครับ เค ที ซี Mobile นะครับอันนี้สำหรับท่านที่ใช้บัตรเครดิตของ เค ที ซี นะครับมีธนชาตนะครับแล้วก็มี ที เอ็ม บี นะครับตัวนี้ที่มีในส่วนของแอปเกี่ยวกับการเงินนะครับโอเคนะครับที่มีอยู่นะฮะต่อมาครับเรื่องของการนำทางและการเดินทางนะครับ ตัวนี้นะครับใน Huawei P สี่สิบ Pro นะครับตัวนี้จะมีเป็น Here We Go นะครับอยู่ใน appgallery นะครับซึ่งเป็นแอปสำหรับการนำทางนะครับใช้แทน Google Map นั่นเองครับ ตัวนี้ผมก็ลองใช้ดูแล้วนะครับ ถือว่านำทางได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ในแง่ของพื้นที่หลักๆนะครับ สามารถนำทางได้นะครับ บอกความเร็วในการเดินทางได้ บอกระยะเวลาในการเดินทางได้ว่าจะถึงใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีทีเดียวนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีแอปอื่นๆนะครับ อย่างเช่น Gata จี พี เอส นะครับ แล้วก็เป็น maps dot me นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของการนำทางและแผนที่นะครับ ต่อมาครับเป็นเรื่องของความบันเทิงแน่นอนว่าตอนนี้นะครับที่มีแล้วก็คือเป็น line ที วี นะครับ แล้วก็เป็น ซี เอช เอช ดี นะครับ มี Mono ยี่สิบเก้า นะครับ มี Juke Music อันนี้ก็ดาวน์โหลดได้แล้วนะครับ จาก appgallery ของ Huawei นะครับ แล้วก็มีเป็น Mono Max นะครับ Pakaboo ที วี นะครับ VSync นะครับ Bigo นะครับ แล้วก็ Vui นะครับ ตัวนี้ ครับค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ อันนี้ trueid นะครับจะมีเป็นเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชัน Lite นะครับ แล้วก็ My ไทยรัฐนะครับโอเคอันนี้ผมใช้ไปดูข่าว Workpoint ก็มีนะครับ ประมาณนี้นะครับโอเคครับ ต่อมานะครับในส่วนของการช้อปปิ้งนะครับแน่นอนว่าแอปในการช้อปปิ้งหลักๆ ก็แทบจะมีหมดเลยนะครับ ในส่วนของ Shopee Lazada นะครับ เจ ดี Central Alibaba นะครับ AliExpress ขายดี .com นะครับมาอยู่ในนี้นะครับโอเคครับนะฮะมี Blue Pay ด้วยนะครับไปรษณีย์นะครับมี Tops นะครับเลือกได้นะครับ เจ เอ บี Online ก็มีนะฮะต่อมาครับในส่วนของตัวนี้นะครับฟังก์ชันการใช้งานเพื่อธุรกิจและการทำงานนะครับ ก็มี Cam Scanner นะครับเป็นแอปสำหรับใช้ในการแปลงรูปถ่ายนะครับ เป็นไฟล์ที่เป็น พี ดี เอฟ นะครับ ตัวนี้ผมก็ใช้อยู่นะครับ แล้วก็หลักๆก็คือจะเป็นแอปของ Microsoft นะครับ อันนี้ก็มีเป็น Official ให้ติดตั้งได้นะครับ เป็น Mobile App นะครับสำหรับการอ่านไฟล์เอกสารนั่นเองครับ Word Excel PowerPoint นะครับ สามารถที่จะทำได้นะครับ ดาวน์โหลดแอปได้แล้วนะครับ โอเคนะครับนอกเหนือจากนั้นก็เป็นลักษณะของอ่าการไฟฟ้านะครับ เราสามารถที่จะใช้ดาวน์โหลดเพื่อที่จะดูในส่วนของค่าไฟของบ้านเราได้นะครับ ตัวนี้ครับโอเคครับ ต่อมาครับในส่วนของไลฟ์สไตล์กันบ้างนะครับไลฟ์สไตล์ก็จะมีนะครับในส่วนของวงในนะครับ True Money Wallet นะครับ อันนี้มีสำหรับการจ่ายของที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือว่าซื้อของได้นะครับ My เอ ไอ เอส นะครับ Major Cineplex ก็มีนะครับ The One นะครับ สาม บี บี นะครับโอเคอันนี้ก็มีนะครับ พี ที ที Blue Card นะครับหรือแม้กระทั่งเป็น Air Quality นะครับ Air Visual สำหรับการตรวจสภาพอากาศนะครับ และ Rapid Reward ครับนะครับโอเค ที โอ ที ก็มีนะครับตัวนี้นะครับก็เริ่มทยอยทยอยมาลงกันเยอะแล้วครับ ต่อมาครับในส่วนของการสื่อสารกันบ้างครับ ทีนี้แอปพลิเคชัน line แบบ Official มาแล้วนะครับ สามารถดาวน์โหลดเพื่อใช้ในการส่งข้อความได้แล้วนะครับ แต่ว่าตรงนี้จะยังมีข้อจำกัดอยู่ครับ เนื่องจากว่าไม่สามารถที่จะเชื่อมโยงกับบัญชี Google เพื่อที่จะอ่า backup นะครับ Chat History นะครับหรือว่า save บันทึกได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะแชร์นะครับในส่วนของ Location ผ่านแอปพลิเคชัน line ได้ แต่ว่าผมมีวิธีครับในส่วนของการแชร์ Location เดี๋ยวจะแนะนำภายหลังนะครับ อันนี้เป็นแอปพลิเคชัน line นะครับ เป็น Snapchat นะครับ เป็น Zoom นะครับ อันนี้มาใหม่เลยครับนะครับสำหรับการประชุมออนไลน์เรียนออนไลน์ Zoom มาแล้วนะครับ เป็น Official เลยสามารถดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งได้นะครับ ตัวนี้นะครับจาก Zoom ยู เอส เลยนะครับ ตัวนี้โอเคนะครับ แล้วก็มีเป็นตัวนี้ครับประกันสังคมนะครับ ตัวนี้ผมก็ใช้อยู่นะครับ คนทำงานส่วนใหญ่เข้าประกันสังคมก็จะมีแอปสำหรับการตรวจสอบได้นะครับ โอเคนะครับนี้ส่งการสื่อสารนะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อมาครับอาหารและเครื่องดื่มบ้างนะครับ มาแล้วนะครับในส่วนของ Food Panda ครับเป็น Official เช่นเดียวกันนะครับ สามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วก็สั่งอาหารได้นะครับ ตัวนี้ผมลองสั่งมาแล้วนะครับเขาจะใช้ map ที่ไม่ใช่ Google Map นะครับ เป็น map ของ Huawei เองนะครับ สามารถที่จะลิงก์กับแอปนี้ แล้วก็สามารถที่จะใช้สั่งอาหารได้นั่นเองครับ โอเคครับ ทีนี้มาดูในส่วนของเกมกันบ้างนะครับ ที่มาใหม่เลยตอนนี้นะครับ แน่นอนว่าเป็น Garena ครับ Free Fire นะครับที่เป็น Official เลยนะครับ สามารถที่ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเล่นได้เลยนะครับ Free Fire นะฮะครับตัวนี้นะครับ Free Fire มาแล้วนะครับ แน่นอนตัวนี้นะครับ Asphalt ไนน์ นะครับก็เป็นเกมแข่งรถยอดนิยมนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ อันนี้เป็นแอปที่มีใน Huawei appgallery ครับนะครับ ในส่วนของการใช้งานปกติทั่วๆไปก็จะมี แต่ถ้าในการใช้งานอื่นๆนะครับ ถ้าไม่มีใน Huawei appgallery จะทำยังไงนะครับ ผมดาวน์โหลดและติดตั้งผ่านแอปนี้นะครับ เป็นแอปที่ชื่อว่า apkpure ครับนะครับ เป็น Third Party สำหรับการดาวน์โหลด เอ พี เค แล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับ ผมสามารถดาวน์โหลดแอปอื่นๆ ที่ไม่มีใน Huawei appgallery มาติดตั้งได้นะครับ เช่นอะไรบ้างครับ อย่างแรกเลยนะครับ ที่เห็นอยู่นี้เห็นไหมครับครับ Microsoft ต่างๆนะครับ Word Excel PowerPoint นะครับอ่า Teams นะครับ OneDrive นะครับ Outlook ผมสามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งผ่าน apkpure ได้นะครับ ผมสามารถใช้งานตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่า Mobile App ตัวนี้จะเหมาะสำหรับการอ่านนะครับ และการแก้ไขเล็กๆน้อยๆนะครับ เนื่องจากว่าถ้าใช้งานจริงต้องมีการต่อคีย์บอร์ดนะครับ เข้ามาเพิ่มนั่นเองครับ ส่วนตัวนี้ครับ Microsoft Teams ผมก็ได้ใช้แล้วนะครับสำหรับการประชุมที่ทำงานนะครับ Zoom ก็ได้ใช้แล้วเช่นเดียวกัน สามารถใช้งานได้นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับ พี ยู บี จี Mobile ตัวนี้ผมก็ดาวน์โหลดจาก apkpure เช่นเดียวกันนะครับ ล็อกอินได้ปกติเลยนะครับ พี อี เอ นะครับ ก็สำหรับการตรวจค่าไฟนะครับ สามารถทำได้นะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับอ่า Booking Agoda นะครับ อันนี้ก็ดาวน์โหลดผ่านในส่วนของ appgallery ก็มีนะครับ ส่วนนี้นะครับ ลองดูดิกนะครับ แอปนี้ผมก็ใช้บ่อยก็มีใน appgallery นะครับ ส่วนตัวนี้ครับ Acrobat Reader เนี่ยอันนี้ดาวน์โหลดจาก apkpure นะครับ โอเคครับ ต่อมาครับแอปอื่นๆครับ จะเห็นว่าในแอปสั่งอาหารของผมนะครับ มีในส่วนของ Food Panda และ Grab Grab เนี่ยผมดาวน์โหลดจาก apkpure แต่ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ตอนใช้งานเราจะต้องเปิด GPS ด้วยนะครับ เพื่อให้การใช้งานสามารถลิงก์กับแผนที่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ Spotify นะครับ ดาวน์โหลดได้จาก apkpure หรือแม้กระทั่ง Card Cafe นะครับ เป็น local app นะครับ ซึ่งไม่มีใน Huawei appgallery แต่ผมก็สามารถที่จะใช้นะครับ เพื่อที่จะสั่งกาแฟได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ถือว่าเยี่ยมทีเดียวนะครับ โอเคนะครับอ่านะครับ อันนี้เราจาก apkpure นะครับ ต่อมาครับ Netflix ครับนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ Netflix นะครับ Netflix ตัวนี้ผมดาวน์โหลดจาก apkpure เช่นเดียวกันครับ สามารถจะติดตั้งสมัครแพ็กเกจนะครับ หรือว่าจะดูหนังได้นะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะมี list ไว้แล้วนะครับ สามารถดูได้นะครับนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ เปิดให้ดูเบื้องต้นก่อนนะฮะ เอาเรื่องอะไรดีนะครับโอเคเอาเรื่องนี้นะครับ ดูค้างไว้นะครับ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมฮะครับดูได้นะครับนะครับ มีเป็นซับไตเติลนะครับ ตัวนี้นะครับ พอดีเพลินผมยังไม่ได้เปิดเสียงนะครับ เดี๋ยวเปิดเสียงสักหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ สามารถดูได้นะครับ Netflix นะครับ ตัวนี้ โอเคครับ โอเคครับนะครับ ต่อมาครับในส่วนของแอปอื่นๆล่ะนะครับ Google Chrome นะครับ Google Chrome ก็ดาวน์โหลดและติดตั้งได้นะครับ ผ่าน apkpure นะครับ ผมสามารถใช้ในการ Search Engine อื่นๆได้นะครับ แต่สามารถใช้ Search ได้ เช่นเดียวกันกับ Google Map นะครับ Google Map ตัวนี้เราสามารถที่จะใช้งานได้เช่นเดียวกันครับ สามารถที่จะลิงก์พื้นที่นะครับ ในส่วนของการ search การเดินทาง แต่ไม่สามารถที่จะล็อกอิน Google User เพื่อที่จะส่งข้อมูลหรือว่าการบันทึกการเดินทางของเราได้นั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นข้อจำกัดนะครับโอเคครับ ต่อมาครับในส่วนของแอปอื่นผมใช้ยังไงนะครับ YouTube นะครับ Google นะครับ Google Drive นะครับ ผมใช้ยังไงครับ สัญลักษณ์แบบนี้เป็นลักษณะของการใช้เป็นเว็บแอปพลิเคชันนั่นเองครับ ก็คือเราเข้าไปในเบราว์เซอร์นะครับ เข้าไปในเบราว์เซอร์แล้วก็กดติดตั้งนะครับเว็บแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ เห็นไหมฮะนะครับ เพิ่มลงในหน้าจอหลัก แค่นี้เราก็จะมีนะครับเว็บแอปสำหรับการใช้งานได้ทันทีนะครับ เป็นการเข้าถึงแบบรวดเร็วนะครับทำให้การใช้งานค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับ ที่มาดู YouTube นะครับ ปัจจุบันนี้ผมดู YouTube ผ่านระบบที่เรียกว่าเว็บแอปพลิเคชันแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ แรกๆก็จะขัดขัดหน่อยครับ แต่ว่าพอใช้งานไปแล้วก็รู้สึกว่าสะดวกดีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สามารถใช้งานเช่นเดียวกันกับแอปพลิเคชัน YouTube ปัจจุบันนะครับ แต่แน่นอนว่าฟังก์ชันบางฟังก์ชันก็ไม่สามารถที่จะใช้ได้นะครับ แต่ว่าการทำงานสามารถทำได้ปกติทีเดียวนะครับ จอก็ค่อนข้างที่จะสีสวยนะครับ เนื่องจากว่าจอสีของ Huawei P สี่สิบ Pro เครื่องเนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่จะสดใสทีเดียวนะครับ โอเค แบบนี้ครับ อันนี้เป็นส่วนที่ผมใช้งานอยู่นะครับ ส่วนอีเมลนะครับสำหรับท่านใดที่ใช้อีเมลอื่นๆเนี่ยก็สามารถใช้เป็นอีเมลของ Huawei App เองได้นะครับ ลิงก์ได้ทุกอีเมลเลย Hotmail ก็ลิงก์ได้นะครับ Google Mail ก็ลิงก์ได้เช่นเดียวกัน อันนี้เป็นส่วนของการใช้งานนะครับ จะเห็นว่าผมมีแอปต่างๆที่ผมต้องการใช้ครบหมดนะครับ ตอนนี้ไม่มีปัญหานะครับ ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ขาดหายอะไรไปนะครับ แต่ว่าก็มีบางแอปที่เฉพาะเจาะจงจริงๆครับที่ต้องดาวน์โหลดใน Play Store แล้วก็ไม่มีใน apkpure นะครับ ก็เลยจะทำให้ไม่สะดวกในการใช้งานบ้างนะครับ แต่ว่าโดยรวมในการใช้งานแล้วผมถือว่าน่าพอใจมากๆเลยครับ ทีนี้ก็มาดูในส่วนของการถ่ายภาพกันบ้างนะครับ กล้อง Huawei P สี่สิบ Pro เครื่องนี้ก็จะมีฟังก์ชันในการถ่ายภาพค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะครับ มีหลายโหมดนะครับ มีการปรับตั้งแบบมือโปรก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นโหมดอื่นๆได้นะครับ พาโนรามาอะไรเหล่านี้นะครับ ซึ่งผมยังลองเล่นได้ไม่หมดเลยนะครับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยครับผมค่อนข้างประทับใจในส่วนของการถ่ายภาพทีเดียวนะครับ แต่ว่าการถ่ายภาพตัวนี้จะเป็นลักษณะของเลนส์วายครับ คือเราไม่จำเป็นที่จะเอากล้องเข้าไปจ่อไกลๆนะครับ เวลาที่จะถ่ายภาพให้เห็นชัดๆนะครับ เราสามารถที่จะเอามาไกลๆได้นะครับ แล้วก็ใช้วิธีการ zoom เข้าไปครับแบบเนี้ย zoom เข้าไปนะครับ แล้วก็รอสักครู่ครับนะครับ ให้กล้องตัวนี้ครับ auto focus นะครับ แล้วค่อย zoom เข้าไปนะครับ จะทำให้การถ่ายภาพเนี่ยง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะมากทีเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ตัวนี้ครับ ถ่ายภาพได้ง่ายทีเดียวนะครับ แล้วก็ภาพค่อนข้างที่จะสวยมากนะครับ ผมมี demo ให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่ผมถ่ายนะครับ เป็นวิวนะครับ ที่ท้องฟ้านะครับ ถ่ายภาพได้สวยทีเดียว แล้วก็มีมิติมาก และที่สำคัญคือมีการปรับตั้งรูปแบบอัตโนมัติได้นะครับ เป็น เอ ไอ ของเครื่องนะครับ ช่วยให้การปรับรูปภาพแบบอัตโนมัติเลยนะครับ ถึงเราไม่มีความรู้ของการแต่งภาพ เราก็สามารถทำภาพสวยๆออกมาแบบนี้ได้นะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นรูปอาหารนะครับเป็นสลัดที่ซื้อไปทานที่บ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงยามเย็นครับ พระอาทิตย์ตกดินนะครับ ภาพก็สวยทีเดียว แล้วก็สามารถปรับแบบออโต้ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปดอกไม้ รูปนี้ถ่ายตอนเย็นเวลาเดียวกันกับรูปนี้นะครับ ค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นลูกสาวนะครับ นะครับ เขาเรียนออน line อยู่นะครับ จะเห็นว่าเวลาถ่ายรูปบุคคลในมิติของภาพค่อนข้างที่จะดีทีเดียวนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นสนามหญ้าครับ ช่วงที่สปริงเกอร์รดน้ำอยู่ผมก็ไปถ่ายไว้นะครับ นะครับ สวยครับ ค่อนข้างพอใจในเรื่องของการถ่ายภาพทีเดียวในส่วนการใช้งานตลอด หนึ่ง เดือนที่ผ่านมานะครับ ภาพคมชัดสวยมีมิตินะครับ มีโหมดเยอะ แล้วที่สำคัญคือไม่ต้องไปจ่อใกล้ๆด้วยครับ ใช้วิธี zoom เข้าไปเลยนะครับ อย่างรูปตัวนี้ครับ ใช้ระยะการ zoom ประมาณสัก สาม เท่านะครับ ได้รูปตัวนี้มานะครับ เราผมไม่ต้องไปยืนใกล้ๆเลยครับตัวนี้นะครับ สวยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ถ่ายรูปอาหารนะครับ มีรีวิวด้วยนะครับ ในส่วนของการถ่ายวิดีโอเนี่ยผมมีการทำวิดีโอแล้วนะครับ รีวิวหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ทุกท่านเข้าไปดูได้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้ข้างบนตัวนี้นะครับ เป็นการใช้กล้อง Huawei P สี่สิบ Pro เครื่องนี้นะครับ ในการทำเฟรนช์ฟรายและในส่วนของนักเก็ตไก่ตัวนี้นะครับ มาเข้าไปดูกันได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นภาพอาหารเช่นเดียวกันนะครับ หมูกรอบผัดน้ำพริกเผานะครับ ของโปรดนะครับตัวนี้ อันนี้เป็นเกมครับ พับ จี Mobile นะครับ นี่ก็ใช้เล่นกับเพื่อนๆแล้วนะครับ เต็มจอทีเดียวกว้างมากนะครับ จับถนัดมือแล้วก็ที่สำคัญคือเห็นภาพค่อนข้างที่จะเต็มตาทีเดียวนะครับ นี่คือข้อดีนะครับ อันนี้เกมนี้เป็นเกมที่ชนะนะครับ ได้ สิบสอง คิวนะครับ เป็นของทีมนะครับ ทีม สี่ คนนะครับ squad นั่นเองนะครับ อ่า โอเคนะครับ มิติการถ่ายภาพค่อนข้างสวยงามทีเดียวนะครับ ถ่ายแล้วสามารถที่จะปรับปรับสีแบบอัตโนมัตินั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นภาพถ่ายที่ผมถ่ายจากกล้องตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าสีค่อนข้างที่จะสดนะครับ มิติสีค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ถือว่าถูกใจนะครับ ทำให้ผมรู้สึกว่าการใช้งานกล้อง Huawei P สี่สิบ Pro เครื่องเนี้ยค่อนข้างที่จะเรียกว่าตรงกับความต้องการในการใช้งานจริงๆนะครับ ต่อมาครับเป็นเรื่องของ Member Care นะครับ เป็นแอปที่เป็นลักษณะของการดูแลลูกค้าหลังการขายนั่นเองครับ โดยเราสามารถเข้าไปใน Hi Care ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะดูในส่วนของการรับประกันนะครับ การตรวจสอบสภาพของเครื่องเบื้องต้นเห็นไหมครับ จะมีตัวนี้ นะครับ เป็นการวินิจฉัยตัวเครื่องอัตโนมัตินะครับ ดูว่ามีส่วนใดบกพร่องหรือว่าทำงานผิดพลาดหรือเปล่านะครับ ก็สามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ทุกอย่างทำงานเรียบร้อยดีนะครับ ต่อมาครับเป็นส่วนของการรับประกันนั่นเองนะครับ ถ้าแตะมาแถบตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีเป็นนะครับบัตรรับประกันอิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับ ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้ผมประกันยาวถึงปี สองพันยี่สิบสอง ทีเดียวนะครับ ค่อนข้างที่จะดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับระยะเวลาประกันก็ถือว่าได้มาเพิ่มนะครับ ได้มาเพิ่มจากวันที่ซื้อนะครับ ผมซื้อก่อนก่อนวันที่ สิบสอง อีกนะครับ ก็ถือว่าโอเคทีเดียวนะครับในส่วนการรับประกัน แล้วก็ตรงนี้มีการรับประกันหน้าจอด้วยนะครับ ตัวนี้นะฮะมีรับประกันหน้าจอแตกสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ก่อนวันที่ สิบ เดือนแปดนะครับ เปลี่ยนได้ฟรีหนึ่งครั้งนะครับโอเคนะครับ นี่เป็นส่วนของการบริการหลังการขายที่มีในแอปเลยนะครับ ทำให้การใช้งานค่อนข้างที่จะสะดวก หรือแม้กระทั่งมีการแนะนำในการใช้งานเบื้องต้นครับตัวนี้นะครับ ใช้งานเบื้องต้นติดตั้งแอปยังไงนะครับ ดาวน์โหลดข้อมูลยังไงนะครับ การถ่ายโอนข้อมูลทำอย่างไรนะครับ อันนี้ก็จะมีเป็นรูปภาพพร้อมคำอธิบายนะครับ ทำให้สามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้เป็นส่วนของแอป Hi Care นะครับสำหรับช่วยบริการหลังการขายนะครับของ Huawei ครับผม ครับและนี่ก็เป็นรีวิวที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับในส่วนของการใช้งานนะครับ ช่วงท้ายนี้นะครับ ผมอยากจะเล่าความรู้สึกของผมหลังการใช้งานมาประมาณ สี่ สัปดาห์นะครับหรือว่า หนึ่ง เดือนนะครับในช่วงก่อนหน้านี้ครับผมได้มีการศึกษาข้อมูลมาระยะหนึ่งครับถึงเรื่องของการใช้งานนะครับการลง Google Mobile Service นะครับการติดตั้งแอปพลิเคชันต่างๆนะครับการใช้งานแอปเทียบเคียงนะครับอย่างแอปแผนที่อะไรเงี้ยครับนะเราไม่มี Google Mobile Service เราต้องใช้แผนที่อื่นแทนนะครับสุดท้ายแล้วผมก็ตัดสินใจว่าผมจะไม่ลง GMS ครับคือตัดสินใจว่าจะใช้งานแบบนี้เลยนะครับซึ่งตอนนี้แอปหลาย ๆ ตัวนะครับก็เริ่มทยอยเข้ามาใน appgallery แล้วนะครับทำให้สามารถโหลดแล้วก็มาใช้งานได้นะครับอย่าง line อย่างแอปธนาคารหรือแม้กระทั่ง Food Panda เหล่านี้ครับซึ่งเป็นแอปที่ผมใช้อยู่แล้วเผอิญว่าแอปหลายตัวเนี่ยใช้และมีอยู่แล้วก็เลยไม่ไม่รู้สึกว่าผมเสียอะไรไปนะครับทำให้การใช้งานเนี่ยสามารถที่จะต่อเนื่องแน่นอนแหละนะครับบางแอปก็ไม่มีให้ดาวน์โหลดนะครับแต่ว่าก็จะมีแอปตัวอื่นเทียบเคียงนะครับหรือว่าไปหาดาวน์โหลดเพิ่มใน apkpure นั่นเองครับแต่ก็มีข้อสังเกตว่านะครับบางแอปที่มีดาวน์โหลดใน appgallery เองนะครับบางครั้งตอนเปิดนะครับก็ยังต้องถามหา GMS อยู่เลยนะครับบางแอปนะครับนี่ของ True นะครับของ trueid บางครั้งนะครับก็ถามหา GMS ด้วยนะครับแต่ว่าก็สามารถใช้ได้นะครับเช็คยอดได้จ่ายบิลได้นะครับอันนี้ก็ทำงานได้ปกตินะครับแล้วก็จะมีการอัปเดตผ่าน Huawei Mobile Service นะครับหรือว่าผ่าน appgallery อยู่ปกติอยู่แล้วนะครับซึ่งผมก็หวังว่าจะมีการอัปเดตแล้วก็พัฒนาให้เหมาะสมกับการใช้งานมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าจะมีที่ไม่ได้จริงๆนะครับแล้วก็เสียดายมากๆเลยคือแอปเซเว่นอีเลฟเว่น Delivery นะครับเป็นแอปที่ผมใช้สั่งกาแฟตลอดเลยนะครับในช่วง work from home นะครับตัวนี้ก็น่าเสียดายทีเดียวนะครับแต่ว่าก็จะมีในส่วนของการใช้งานอื่นๆครับเช่น Mobile Web Browser นะครับตัวนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับ YouTube อะไรเหล่านี้นะครับผมก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับแล้วก็ชินแล้วด้วยนะครับรู้สึกว่ามันก็ถนัดดีนะครับการใช้งานก็ลื่นปลื้ดแบบนี้นะครับเนื่องด้วย performance ของเครื่องนะครับเนื่องด้วยเครือข่ายที่มีความเร็วนะครับตัวนี้ผมใช้เป็น ห้าจี นะครับแต่ว่าไม่ได้ครอบคลุมทุกพื้นที่นะครับตรงนี้เห็นไหมยังขึ้นเป็น สี่จี อยู่เลยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับถือว่าเป็นจุดเด่นนะครับของเครื่องนี้เลยที่ผมชอบมากๆนะครับก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่เครื่องนี้นะครับถึงแม้จะตามสเปคเนี่ย สามพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ก็จริง แต่ว่าการใช้งานเนี่ยต้องบอกว่าจบวันนะครับเพราะในวันที่ผมมาทำงานนะครับผมก็มีการเปิดเมลนะครับอ่าน line นะครับถ่ายภาพส่งนะครับเปิดไฟล์งานนะครับเปิดอีเมลแม้กระทั่งเปิด YouTube นะครับเวลาขับรถกลับบ้านก็ฟังเพลงฟังข่าวนะครับทำให้เพลิดเพลินนะครับแล้วก็การผ่อนคลายนะครับก็สามารถใช้งานได้ตลอดวันครับและที่สำคัญครับการมีระบบอ่า super fast charge ทำให้การชาร์จเนี่ยค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับมีอยู่วันหนึ่งครับเดี๋ยวผมเปิดรูปให้ดูนะครับเซฟรูปไว้นะครับเนี่ยครับ ตอนประมาณห้าทุ่มสี่สิบสี่นาทีนะครับอันนี้ผมทำงานจนเพลินเลยนะครับตัวนี้นะครับแบตเหลือประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากนั้นผมก็เก็บของครับเก็บของเตรียมไปอาบน้ำไปนอนนะครับกลับมาครับประมาณสักเที่ยงคืนครึ่งนะครับแบตเตอรี่เต็มแล้วครับเรียกว่าใช้นานชาร์จเร็วนะครับทำให้การใช้งานมีต่อเนื่องนะครับทีนี้ครับในส่วนของการใช้สมาร์ทโฟนในแง่ของการทำงานของผมนะครับอันนี้อยากจะเล่าให้ฟังสักเล็กน้อยนะครับในส่วนของการทำงานปกติแล้วเนี่ยผมจะใช้โน้ตบุ๊กเป็นเครื่องหลักครับสมาร์ทโฟนเป็นตัวเสริมช่วยในการรับส่งข้อมูลนะครับเวลาที่ออกไปข้างนอกนะครับไปที่ตึกอื่นนะครับลงไปข้างล่างอะไรเหล่านี้เป็นต้นก็จะใช้สมาร์ทโฟนเป็นตัวช่วยนะครับดังนั้น mobile app ต่างๆที่มีอยู่แล้วเนี่ยจึงเสริมการทำงานของผมได้ค่อนข้างดีนะครับอีกทั้งผมสามารถที่จะใช้นะครับตัวนี้ครับ นำเสนอ PowerPoint ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมเคยลองนำเสนอมาแล้วนะครับ อันนี้ผมมีเป็น test present ให้ดูนะครับ ตัวนี้ครับนะครับ ผมก็จะมีไฟล์ PowerPoint แบบนี้ครับ แล้วก็จะต่อนะครับออก Smart ที วี ได้ด้วยนะครับ ใช้ในการนำเสนอนะครับ เดี๋ยวขอเป็นครั้งหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมา review ในการใช้งานว่าผมนำ PowerPoint ของผมในสมาร์ทโฟนเครื่องนี้ไปยัง Smart ที วี เพื่อที่จะนำเสนองานได้อย่างไรนะครับ ขอเป็นครั้งหน้านะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ ไว้โชว์ของวันหลังอีกนะครับ อันนี้เป็นส่วนการใช้งานของผมนะครับ ถือว่าประทับใจทีเดียวนะครับ ทีนี้ผมขอพูดถึง ห้าจี กันบ้างครับ สมาร์ทโฟนเครื่องนี้นะครับรองรับเครือข่าย ห้าจี ได้นะครับ ผมก็ใช้อยู่ตลอดนะครับ แล้วก็มีการทดสอบความเร็วด้วยนะครับ เดี๋ยวมีรูปให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมมีการทดสอบความเร็วไว้เบื้องต้นนะครับ สักสัปดาห์ที่แล้วนี้นะครับ ความเร็วเฉลี่ยในการดาวน์โหลดประมาณ สามร้อยห้าสิบสอง เมกะบิต per sec นะครับ อัปโหลดประมาณ ห้าจุดเก้าห้า เมกะบิต per sec นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นความเร็วที่ทำได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ทีเดียวครับ แต่ว่าเนื่องจากพื้นที่ที่ผมอยู่เนี่ยไม่ได้ครอบคลุมเท่าไหร่ บางครั้งก็ขึ้น ห้าจี บางครั้งก็ไม่ขึ้นนะครับ แต่แน่นอนว่าความเร็วขนาดนี้ที่มีอยู่ของ สี่จี เนี่ยก็เหมาะในส่วนของการดู YouTube นะครับ การดู Netflix นะครับ ก็สามารถทำได้ลื่นไหลต่อเนื่องนะครับ ตัวนี้ครับเพลินทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็คงเป็นเรื่องของความชอบความถนัดความต้องการในการใช้งานนะครับ แต่ว่าสำหรับผมแล้วส่วนตัวมองว่า Huawei P สี่สิบ Pro เครื่องนี้ดีมากๆนะครับ ไม่ได้อวยนะครับ แต่ว่าผมใช้แล้วรู้สึกชอบจริงๆนะครับ ครบทุกความต้องการนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ท่านที่ใช้ Huawei P สี่สิบ Pro หรือว่าเป็น Huawei รุ่นอื่นๆนะครับ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ รวมกลุ่มกันใน Open Chat ของ line นะครับ ที่ผมเข้าไปจอยอยู่นะครับ ก็ search ใน Open Chat ของ line กลุ่มได้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ประมาณ สาม กลุ่มนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มที่มีผู้ใช้ Huawei นะครับ มาอยู่ร่วมกันนะครับ มาแชร์ประสบการณ์การใช้งาน หรือว่ามาช่วยกันแก้ปัญหาในการใช้งานนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของ Community นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเป็น review ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ในส่วนของการใช้งานนะครับ ผมก็จะขอติดไว้ในส่วนของการใช้งานอื่นๆนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ จะมีมาในคลิปถัดๆไปนะครับ วันนี้ก็เพียงพอเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับทุกคน